รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับรายการคนไกลโรคหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพ พร้อมสอดแทรกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรคทางช่อง 2 NBT2 HD ค่ะ ช่วงรอบรู้สู้โรค ดื่มน้ำมะนาวดีแน่ ช่วงสุขภาพดีสร้างได้ วัณโรคแฝง ระเบิดเวลาในร่างกาย มาดูสาเหตุกลุ่มเสี่ยงรวมถึงวิธีการดูแลตัวเองห้ามพลาดนะคะ ช่วงคุยกับหมอ ไข้สูงมีกี่ระดับ แค่ไหนถึงรุนแรง คุณหมอธีรวีวีรวรรณมีเคล็ดลับมีเทคนิคการสังเกตมาฝาก ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการคนไกลโรควันนี้ค่ะ
ความซื่อสัตย์ความซื่อสัตย์ประเทศไทยซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
มิสทีนเลดี้แคร์ดูแลจุดซ่อนเร้นอย่างอ่อนโยน หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าเครื่องสำอางใกล้บ้านและช่องทางออนไลน์
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง BSC ซอย อร่อย
ยาชงสมุนไพรตราแคทเธอรีน ดื่มง่าย ถ่ายคล่อง สบายท้อง หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
นี่สินะ เหตุผลของคนทำอาหาร
เพราะ สุขในทุกคำ สุขที่ได้แบ่งปัน
อร่อยไปด้วยกัน
เพราะ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
สนับสนุนโดย บริษัทลาวิด้า คลินิกมีบุตรยากและชะลอวัย ช่วงรอบรู้สู้โรค
รอบรู้สู้โรควันนี้นะฮะจะมาคุยเรื่อง ดื่มน้ำมะนาวดีแน่ มะนาวไทยนี่ถือว่าเป็นด่าง เพราะว่าในน้ำมะนาวนี่มันมี citric acid คือความเป็นกรด แต่ว่าเปลือกมันมีแทนนินอยู่เยอะมาก เวลาเราบีบลงไปเนี่ยมันจะเป็นด่าง ซึ่งมันจะช่วยทำให้เม็ดเลือด แดงเม็ดเลือดขาวเราแข็งแรงเพราะความเป็นด่างเนี่ยจะทำให้เขาเซลล์ไม่ฝ่อไม่ตายดังนั้นการกินมะนาวไทยจึงมีประโยชน์อย่างมากโดยเฉพาะ7ข้อต่อไปนี้ข้อที่1คือมันจะยับยั้งการแบ่งเซลล์ไขมันในร่างกายเรามันจะทำให้น้ำหนักไม่เพิ่ม ก็ไม่ทำให้อ้วน 2จะลดนิ่วที่เกิดขึ้นในร่างกายเราเพราะเลือกที่เป็นด่างนี่แหละมันจะทำให้ก่อให้เกิดนิ่ว ออกซาเลตหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่จับกับแคลเซียมหรือสารเกลือแร่ต่างๆก็กลายเป็นนิ่วในไตก็ดีนิ่วในถุงน้ำดีก็ดีมันจะไม่เกาะตัวกันเพราะฉะนั้นการกินน้ำมะนาวถึงช่วยยับยั้งการสร้างนิ่วในไตและในถุงน้ำดี 3. การที่เรา กินน้ำมะนาวเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้การดูดซึมธาตุเหล็กดียิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นคนที่กินเปรี้ยวเนี่ยถึงไม่ค่อยซีดเพราะมันดูดเหล็กที่อยู่ในผักสีเขียวอยู่ในเนื้อสัตว์อยู่ในนู้นในไข่เนี่ยได้เต็มกำลังเลยนะข้อที่4จะช่วยรอการเป็นมะเร็งนี่เป็นการทดลองโดยเอาน้ำมะนาวใส่ไปในหลอดแก้วแล้วเซลล์มะเร็งใส่เข้าไป ปรากฏว่า น้ำมะนาวมันฆ่าเซลล์มะเร็งในหลอดแก้วได้เขาชะลอเรื่องมะเร็งได้เยอะนะข้อที่5มันดีต่อสมอง เพราะว่ามันมีวิตามินซีอยู่ถึงแม้จะไม่สูงนะอย่างเรากินมะนาว2ลูกนี่จะได้วิตามินซีประมาณ100มิลลิกรัมแต่วิตามินซี100มิลลิกรัมของมะนาวเนี่ยมันมีพลังมหาศาลเลยนะแต่ว่าเราก็ควรต้องกินอย่างอื่นให้ได้วิตามินซีให้ครบ 1,000 มิลลิกรัมในแต่ละวันด้วยข้อที่6จากที่มันมีไบโอฟลาโวนอยด์ที่เป็นอยู่ในเปลือกมันหรืออยู่ในน้ำนมมะนาวที่ขมเนี่ย มันก็ลดคอเลสเตอรอลในร่างกายเรา ไขมันไม่ดีในร่างกายเรา ลดการดูดซึมข้อที่7จะช่วยในการสร้างคอลลาเจนผู้ที่ไม่เคยกินของเปรี้ยวเลยเนี่ย หน้าตาจะเหี่ยวย่น มีรอยเหี่ยวย่นริ้วรอยเต็มเลยร่างกายด้วยแต่ถ้าใครกินน้ำมะนาวทุกวันเนี่ยสร้างคอลลาเจนผิวมันจะตึง ไม่เหี่ยวไม่ผุขะ ข้อนี้นอกจากคอลลาเจนแล้วมันยังมีสารอนุมูลอิสระมากมายเลยนะที่ทำให้ผิวพรรณเราเปล่งปลั่งนั้น7ข้อนี้จึงเป็น7ข้อที่ พิสูจน์แล้วว่าน้ำมะนาวนี่ดีแน่ ก็คือข้อที่1ยับยั้งเซลล์ไขมันไม่ให้แบ่งตัว 2. ลดการสร้างนิ่ว ในไต 3. ทำให้เป็นโลหิตจาง 4. ชะลอการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็ง ข้อ 5 ทำให้สมองแจ่มใสร่างกายแข็งแรง 6. ลดไขมันคอเลสเตอรอลและไขมันไม่ดี ข้อ 7 สร้างคอลลาเจนให้ผิวพรรณเต่งตึง และคอลลาเจนก็สานต่อทำให้กระดูกแข็งแรงด้วยนะ งั้นการกินมะนาวเนี่ย จึงดีแน่นอน ดื่มน้ำมะนาวดีแน่ และขอให้ทุกท่านปลอดโรคปลอดภัยกันทุกท่านทุกคนสวัสดีครับ
ใหม่ โลชั่นมิสทีนไวท์สปาสูตรฟักข้าว
มิสทีนมาแล้วค่ะ
ยาชงสมุนไพรตราแคทเธอรีน ดื่มง่าย ถ่ายคล่อง สบายท้อง หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด นี่สินะ เหตุผลของคนทำอาหาร
Enjoy ที่ได้ชิมได้แชร์รสชาติใหม่ๆ Every bite tastes like we do.
เพราะ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้ เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่เดอะมอลล์ลอสันวิลล่านะครับ
กันแดดมิสทีนอควาเบทโปรปกป้องผิวจากแสงแดด บางเบา หน้าไม่มัน เป็นมิตรต่อปะการัง
ช่วงสุขภาพดีสร้างได้ ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะ เรามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของวัณโรคแฝง หลายคนมองว่าเป็นเรื่องไกลตัวแต่มันคือภัยเงียบที่เป็นระเบิดเวลาในร่างกาย เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรมาร่วมพูดคุยกับคุณสายป่านค่ะ คุณธิติพรมุกสมบัตินะคะจาก MP Group จะมาพูดรายละเอียดเรื่องนี้ ว่าใครควรที่จะตรวจหาเรื่องของวัณโรคแฝงรวมถึงการดูแลตัวเองต้องทำอย่างไร วันนี้คุยกับคุณสายป่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณสายป่านวันนี้มาในรายการเราถือว่ามาร่วมแลกเปลี่ยนในมุมมองที่หลายคนมองว่าวัณโรคแฝงมันคือภัยเงียบ
ใช่ค่ะ หลายๆคนยังไม่ทราบค่ะว่าในร่างกายของคนเราเนี่ยมีวัณโรคอยู่ในร่างกายของคนเรา ซึ่งตัวเจ้าวัณโรคตัวเนี้ยมันก็จะไม่ได้แสดงอาการ ไม่มีอาการไอ ไม่มีอาการไข้ค่ะ แต่วันหนึ่งถ้าร่างกายของเราเนี่ยอ่อนแอลงเมื่อไหร่นะคะ มันจะระเบิดขึ้นมาทันที มันจะทำให้เกิดอาการ แล้วก็สามารถที่จะแพร่เชื้อหาคนรอบข้างเราได้ค่ะ
ค่ะ แค่คำว่าวัณโรค ฟังแบบนี้คุณผู้ชมคะ ฟังไปพร้อมๆกันก็คือน่ากลัวอยู่แล้ว แต่วันนี้เรามาจะเจาะจงเรื่องของวัณโรคแฝง เพราะว่าคำว่าแฝงคือมันยังไม่แสดงอาการอย่างที่คุณสายป่านพูด ขยายความคำว่าวัณโรคแฝงคุณผู้ชมได้เข้าใจง่ายๆเพิ่มเติมได้ไหมคะ
เจ้าตัววัณโรคแฝงนะคะ คือมันจะฝังตัวอยู่ในเซลล์ร่างกายของเรา ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยอาการของโรควัณโรคเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนมาก ไม่ว่าจะมีอาการไอ มีไข้ต่ำๆ แต่เจ้าตัวเนี้ยมันดันไม่แสดงอาการค่ะ มันจะหลบอยู่ในเซลล์ร่างกายของเรา แต่ว่าเมื่อไรก็ตามค่ะที่ร่างกายของเราอ่อนแอ ภูมิตก เจ้าตัวนี้แหละค่ะ มันก็จะ active ขึ้นมา แล้วมันก็จะทำให้เกิดอาการต่างๆตามมา และสุดท้ายค่ะ มันก็จะสามารถแพร่กระจายหากับคนรอบตัวของเราได้
ค่ะนี่คือสิ่งที่เราต้องกังวลใช่ไหมคะคุณสายป่าน
ใช่เลยค่ะ สิ่งที่กังวลที่สุดเลยก็คือนอกจากเราเป็นโรคแล้วเนี่ย มันยังแพร่กระจาย ตัวนี้แหละค่ะ ที่น่ากังวลมากที่สุดเลย
ก็แสดงว่าถ้าวันหนึ่งร่างกายเราอ่อนแอลงเราอาจจะแพร่กระจายโดยที่เราไม่รู้ตัว
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วสถานการณ์ในประเทศไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะเรื่องของวัณโรคแฝง
หลายๆคนอย่างที่เรียนไปไม่ทราบค่ะว่าตัวเองเป็นวัณโรคแฝง
อืม
แต่ทราบหรือไม่คะว่าตัวเลขที่พบในประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
1 ใน 4 ของประชากรชาวไทยที่มีวัณโรคแฝงอยู่ในตัวของเรา
อื
ซึ่งโดยประมาณแล้วก็อยู่ที่ประมาณ
ม
14 ล้านคน
ค่ะ
ที่พบวัณโรคแฝง ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากๆ
อืม
ดังนั้นแล้วเมื่อไรก็ตามที่เราควบคุม ตัววัณโรคแฝงเนี่ยไม่ดี มันก็จะทำให้เกิดการแพร่กระจายของวัณโรคในประเทศไทยได้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมต้องกังวลจริงๆนะคะเพราะว่าอย่างที่คุณสายป่านบอกมาคือเราไม่รู้เลยแต่ถ้าวันหนึ่งเราร่างกายอ่อนแอลงไปเราก็ยังไม่รู้เลยว่าเราเป็นวัณโรคจนกว่าเราจะไปตรวจถูกต้องไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วกลุ่มไหนหรือว่าใครที่ควรจะตรวจบ้างคะ
ในกลุ่มหลักๆเลยนะคะ ก็คือกลุ่มผู้ที่อยู่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยวัณโรค
อืม
แล้วก็ในกลุ่มคนที่ใช้ยากดภูมิคุ้มกันของร่างกาย นะคะ
อ๋อ
อีกกลุ่มหนึ่งคือผู้ป่วย HIV จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการตรวจหาวัณโรคแฝงก่อน
ค่ะ
และที่สำคัญในกลุ่มที่กำลังจะวางแผนเดินทางไปประเทศสหรัฐอเมริกา
อืม ค่ะ
ประเทศแคนาดา เขาจำเป็นจะต้องขอผลตรวจนะคะ การตรวจวัณโรคแฝงในไทยก่อนนะคะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญเลยบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ
ค่ะ
ที่จำเป็นที่จะต้องมีการตรวจหาวัณโรคแฝง
ถ้าสมมุติว่าเราเสี่ยงเราต้องเข้าไปตรวจแล้วการที่จะเดินเข้าไปตรวจล่ะคะคุณป่านตอนนี้มันยุ่งยากไหมประเทศไทยทำยังไงคะ
ไม่ยากเลยค่ะ เทคโนโลยีในการตรวจเนี่ย ก้าวล้ำมาก แล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ
อืม ค่ะ
การตรวจเนี่ยเราตรวจจากเลือด เจาะเลือดปกติเลยค่ะ
คือไม่เจ็บใช่ไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ <laughs> เจาะเลือดปกติเลยนะคะ
<chuckles> หลายคนกังวล
แล้วก็ทางห้องปฏิบัติการเนี่ยเขาจะตรวจ
อืม
การตรวจเนี่ยเขาจะตรวจหาสารโปรตีนตัวหนึ่งที่เรียกว่าอินเตอร์เฟอรอนแกมมา ซึ่งเจ้าตัวอินเตอร์เฟอรอนแกมมาตัวนี้แหละค่ะ
อ๋อ
มันเป็นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเรา หากมีตัววัณโรคเนี่ยฝังตัวอยู่ในเซลล์ร่างกายของเรา มันจะมีตัวอินเตอร์เฟอรอนแกมมาเนี่ยหลั่งออกมานะคะโดยหลักการในการตรวจแล้วเนี่ยจะใช้การตรวจทางระบบภูมิคุ้มกัน
อืม
ในการตรวจที่เรียกว่าการใช้แอนติบอดีแอนติเจนในการตรวจหา ระดับของอินเตอร์เฟอรอนแกมมานะคะโดยทำปฏิกิริยาในทิวเลือดนะคะเพื่อดูการกระตุ้นการหลั่งสารอินเตอร์เฟอรอนแกมมาในตัวของคนไข้รายนั้นๆ
ค่ะ อืม
นะคะ ดังนั้นแล้วหากพบว่ามีการ มีผลบวกเกิดขึ้น
ค่ะ
นะคะเราก็จะทำการรักษาต่อไปค่ะ
แล้ววันนี้คุณผู้ชมฟังรายการของเราไปอยู่อย่างทาง MP Group มาแล้วนะคะอยากจะแนะนำหรือว่าคุณผู้ชมที่สนใจอยากเข้าไปตรวจทาง MP Group มีบริการเรื่องของการตรวจหาเรื่องของวัณโรคแฝงยังไงบ้างคะ
แน่นอนค่ะบริษัท MP Group เองเรามีห้องปฏิบัติการของเราที่ชื่อว่า Health Plus Global ค่ะที่พร้อมจะให้บริการให้กับประชาชนทุกๆท่านเลยที่ walk in เข้ามาที่ห้องปฏิบัติการของเราอยู่ที่เส้นเลียบด่วนรามอินทรานะคะอยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลอีสต์วิลล์สามารถเข้ามารับบริการตรวจได้ซึ่งห้องปฏิบัติการเราเองก็ได้รับรองมาตรฐาน
อืม
ISO 15189 แล้วก็ทำให้แลบที่ออกมาผลแลบที่ออกมาเนี่ยถูกต้องแล้วก็แม่นยำนะคะแล้วก็การตรวจหาตัววัณโรคแฝงเองเนี่ยเราสามารถ ทำได้ง่ายไม่ต้องงดน้ำงดอาหารสามารถเข้ามาตรวจมาเจาะเลือดนะคะแล้วก็ตรวจได้เลยรอผลเพียงแค่1วันเท่านั้นค่ะ
ค่ะที่สำคัญที่ทาง MP Group เองก็ถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามในสื่อในข่าวก่อนหน้านี้ในช่วงสถานการณ์โควิดก็ถือว่ามีบทบาทมากๆที่ร่วมกับทางกระทรวงสาธารณสุขก็คือมั่นใจได้เลยพอมาตรวจที่ MP Group แล้วเรื่องของกระบวนการส่งต่อการรักษาก็มีการเชื่อมโยงอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ
ใช่แล้วค่ะเรามีเชื่อมโยงกับโรงพยาบาลพันธมิตรของเราเพื่อส่งต่อผู้ป่วยให้ได้รับการรักษาอย่างครบวงจรค่ะ
อื ม ค่ะวันนี้คุณสายป่านมาแล้วอยากให้คุณสายป่านฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะในการดูแลตัวเองหรือแม้กระทั่งคุณผู้ชมที่ฟังอยู่ตอนนี้ยังไงต้องเตรียมรับมืออย่างไรหรือว่าต้องตื่นตระหนกแค่ไหนเพราะว่าเรื่องของวัณโรคนี่มันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวจริงๆแล้วก็ที่สำคัญวัณโรคแฝงมันถือเป็นระเบิดเวลาเรื่องนี้ฝากถึงคุณผู้ชมยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะต้องบอกว่าตัววัณโรคเนี่ยอยู่รอบตัวเราแล้วก็พบผู้ติดเชื้อเนี่ยเป็นจำนวนมากในประเทศไทยแต่เราจะทำยังไงเราต้องมีการตรวจดังนั้นแล้วตรวจก่อนรู้ก่อนนะคะเราสามารถที่จะ ควบคุมการระบาดได้แล้วก็ป้องกันไม่ให้ร่างกายของเราเนี่ยแสดงอาการของวัณโรคออกมานะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งค่ะที่จะทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพชีวิตที่ดีนะคะและที่สำคัญค่ะออกกำลังกายทานอาหารครบ5หมู่ค่ะแล้วก็ทำให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงเพื่อให้เรามีสุขภาพชีวิตที่ดีอย่างยืนยาวค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้ให้คุณสายป่านฝากช่องทางทาง MP Group หน่อยค่ะถ้าคุณผู้ชมที่สนใจอยากติดต่อหรือว่าทักไปสอบถามอะไรเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนคะ
ค่ะสำหรับMP Group เองนะคะเรามีห้องปฏิบัติการนะคะที่ชื่อ Health Plus Global Laboratory เนี่ยเราทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะแอดนะคะ HPG Lab เข้ามาได้นะคะ ผ่านทางช่องทาง Line Official แล้วก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการให้บริการการตรวจทางห้องปฏิบัติการต่างๆได้ค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสายป่านมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยและที่สำคัญเองเรื่องของวัณโรคคุณผู้ชมคงได้เข้าใจมากขึ้นเพราะว่ากลุ่มที่คุณสายป่านยกตัวอย่างมาให้ฟังนี่ล้วนเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วก็มีโอกาสที่ระเบิดเวลานั้นจะระเบิดได้เมื่อไหร่ก็ได้ที่ร่างกายเราอ่อนแอนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บุกตราคอนยากี้ เส้นดีๆ ได้สุขภาพ หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ
กันแดดมิสทีน Aqua Base Pro ปกป้องผิวจากแสงแดด บางเบา หน้าไม่มัน เป็นมิตรต่อปะการัง
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
สนับสนุนโดยบริษัทลาวิด้าคลินิกมีบุตรยากและชะลอวัย สนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง BSC ซอย อร่อย
ใหม่ โลชั่นมิสทีนไวท์สปาสูตรฟักข้าว
มิสทีนมาแล้วค่ะ
ช่วงคุยกับหมอ
ช่วงคุยกับหมอวันนี้เราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของไข้สูงค่ะผู้ชมเดี๋ยวมาสังเกตอาการกันหน่อยในแต่ละช่วงวัยว่ามีอาการไข้สูงแบบนี้นำไปสู่ภาวะอะไรได้บ้างและที่สำคัญต้องดูแลอย่างไรมาร่วมพูดคุยกับคุณหมอธีรวีวีรวรรณผู้อำนวยการกองสร้างเสริมสุขภาพสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครคุณหมออยู่กับมิแล้วค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
หมอเรื่องไข้สูงนี้เราก็ต้องคุยกันเพราะมันสำคัญนะคุณหมอ
ใช่ครับคือจริงๆไข้ต่ำก็สำคัญนะแต่จริงๆไข้สูงเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวที่ทำให้เราคงต้องหาสาเหตุแล้ว นะครับถ้าไข้38 37กว่าๆเนี่ย ก็คงไม่ได้มีก็คืออาจจะต้องหาสาเหตุเหมือนกันนะครับแต่ถ้า39
ค่ะคุณหมอ
40อันนี้ถือว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆซ่อนอยู่แน่นอน
คุณหมอคะขยายคำว่าไข้ก่อนเป็นไข้
ครับ อืม
คือมันเกิดจากร่างกายของเราไม่สบาย
มี มันคือปฏิกิริยาของร่างกายที่ตอบโต้อะไรบางอย่าง ก็แสดงว่ามันมีอะไรบางอย่างเข้ามาในร่างกายหรือเกิดการอักเสบในร่างกายเกิดการติดเชื้อในร่างกาย
ค่ะ
ไม่ว่าจะไวรัสแบคทีเรียได้หมดเลยครับ มันก็ทำให้เกิดร่างกายกำลังต่อสู้กับเชื้อโรคนั่นเองนะต่อสู้กับการอักเสบอยู่
ค่ะ
ไข้สูงเนี่ยเวลาวัดถ้าเราวัดให้ถูกต้องนะมันจะต้องใช้ประหลอด
ค่ะ
นะแต่เดี๋ยวนี้คนก็คงใช้ประหลอดน้อยลง
ใช้ไอ้ตัวยิงเอานะคะ
ใช้ตัวเขาเรียกว่าอินฟราเรดนะครับยิงที่หน้าผากแต่ต้องยิงให้ถูกด้วยนะ ผมเคยสังเกตว่า ถ้ายิงไกลๆกับยิงใกล้ๆก็ค่าก็ต้องต่าง
ค่ะ
แล้วถ้าหน้าเปียกน้ำกำลังไปล้างหน้ามายิงมามันก็ทำให้คลาดเคลื่อนได้ แต่ถ้าตามโรงพยาบาลเขาจะใช้จ่อในหู นะครับเพราะถือว่าเป็นอุณหภูมิในร่างกายเราจริงๆนะครับเพราะเราไม่สามารถไปทำอะไรในหูได้ถูกไหม
ค่ะคุณหมอ
ข้างหน้าผากเรายังจะไป
ล้างหน้าได้อะไรได้
หามันทำไปลดน้ำ ลดความร้อนได้
อืม
นะครับหรืออาจจะใช้อมใต้ลิ้นนะครับนะก็ใช้ประหลอดถ้าเกิน
อืม ค่ะ
37.5 ให้นึกถึงว่ามีไข้แล้ว
อ๋อ
37 องศา 37.5 องศาเซลเซียส
อืมค่ะเป็นตัวเลขสากลเลยใช่ไหมคะคุณหมอที่ใช้วัดเพราะว่าช่วงโควิด-19
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ
ที่มีการแพร่ระบาดออกมาเราจะเห็นว่ามีการใช้ไอ้ตัวนี้มากขึ้นหรือแม้กระทั่งการวัดว่าใครมีอุณหภูมิร่างกายที่สูงประมาณนี้คิดว่ามีไข้
อือฮึ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะคุณหมอคำว่ามีพอมีไข้แล้วอาการที่ตามมาแต่ละ ช่วงก็จะแตกต่างกันอย่างที่คุณหมอบอกว่าเริ่มที่ 37.5
ใช่ครับ
อันนี้คือไข้เริ่มสูงแล้ว
ไข้ต่ำๆ
ไข้ต่ำอ๋อ
ครับ แต่เมื่อไหร่ขึ้นไปที่ 38.5 39 อันนี้เรียกไข้สูงแล้ว
อืมอืม
ซึ่งไข้สูง ก็ต้องพยายามดูว่าเรามีอาการอื่นร่วมด้วยเปล่า
ค่ะ
นะครับคือวันนี้ผมจะพยายามจะสอนให้เรารู้จักตัวเองแล้วกันนะถ้ามีไข้เราลองสังเกตซิว่าเรามีอาการอย่างอื่นอะไรบ้างที่มันผิดปกติไป
อืม คุณหมอแบ่งเป็นช่วงอายุได้ไหมคะ
ก็จริงๆถ้าอายุเด็กๆเนี่ยส่วนใหญ่เด็กๆอาจจะพูดอะไรบอกอะไรเรายากเราต้องสังเกตว่าเขา
อืม
เบื่ออาหารไหม น้ำลายไหลไหมคือเด็กบางคนเนี่ยกินอะไรก็ไม่ยอมกิน
อ๋อ ค่ะ อืม
นะคายหมด
ค่ะ
แล้วก็น้ำลายไหลออกมาเนี่ยคุณมี่คิดว่าเป็นอะไรครับ
เออร้อนในเหรอคะคุณหมอหรือว่าอะไร
คล้ายๆอย่างนั้นแหละ
คล้ายๆเลยใช่ไหมเพราะว่า
ก็เด็กกลืนน้ำลายไม่ได้กลืนแล้วเจ็บคอเจ็บลิ้นอันนี้แหละครับมันเป็นอาการเตือนว่าเด็กไม่กินเหมือนเดิมไม่กินนมไม่กินข้าวเหมือนเดิมทั้งที่เจอของชอบก็ยังไม่ยอมกินเลย
เออบางทีคอเขาแดงหรือเปล่าใช่ไหมอ๋อ อืม ค่ะ
แสดงว่ามีอะไรในปากละ
ก็ต้องผิดปกติ
อาจจะเป็นร้อนในหรือจะคออักเสบหรืออาจจะเป็นเรื่องของมือเท้าปากก็เจอได้นะครับ
อื ม
ในเด็กเจออีกอันนึงก็คือพวกเป็นหนอง
อ๋อ
พวกนี้ทอนซิลเป็นหนองเพราะว่าบางทีเด็กชอบจับนู่นจับนี่แล้วก็
ค่ะ อืม
ดูดนิ้ว
อา
เชื้อก็จะเข้าไปแล้วก็ไปมีเกิดการเป็นหนองอยู่ที่ทอนซิลก็เจอได้
คุณหมอ อื ม
ถ้าเด็กโตขึ้นมาหน่อย
ค่ะ
ถ้ามีไข้สูงเนี่ยต้องระวังอย่างหนึ่งก็คือไข้เลือดออก
อ๋อ
ไข้เลือดออกเนี่ยเจอในเด็กอายุประมาณนี้แหละครับ5 ขวบขึ้นไปหรือบางทีก็เจอในทุกวัยนะตอนนี้เจอได้ทุกวัยนะครับ
ค่ะ ไข้สูงของไข้เลือดออกนี่คือมี่เคยได้ยินมาว่ามันจะไม่ลดเลยใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ครับไข้สูงลอยเขาเรียกไข้สูงลอย
ถ้าสมมุติว่า คือสูงสมมุติว่าเริ่มเป็นไข้แล้ววันสองวันแล้วอยู่ดีมันสูงขึ้นมาแล้วทำยังไงก็ไม่ลดนี่คือ
คำว่าไม่ลดเช่นกินยาลดไข้เนี่ยลง 4 ชั่วโมง
สัญ อืม อ๋อ
คือยาลดไข้เนี่ยออกฤทธิ์อยู่ประมาณ4 ชั่วโมงใช่ไหมครับ
ค่ะ
หมดฤทธิ์ยาขึ้นต่ออีกแล้ว
อ๋ออย่างงี้
39 40อีกแล้ว
อย่างงี้เรียกว่าไข้ลอยไข้สูงลอยอืม
ใช่ครับใช่ครับลงแป๊บเดียวก็ขึ้นลงแป๊บเดียวก็ขึ้น
ค่ะ
วันก็แล้ว2
อ๋อ
วันก็แล้วอันนี้อย่าชะล่าใจถ้าเราเคยบริเวณบ้านหรือมีคนเคยเป็นหรือ
อืม
เราโดนยุงกัด
ค่ะ
อย่างเงี้ยนะครับ เชื่อว่าต้องยังไงก็ต้องไปเช็คเพราะเดี๋ยวนี้เช็คง่ายมากแล้ว
อืม ค่ะคุณหมอเจาะเลือดเหรอคะหรือว่าอ๋อ
เจาะเลือดไปนิ้วก็ดูแล้วได้แล้วครับ
ค่ะว่าเป็นไข้เลือดออกหรือเปล่า
นะว่าเป็นมีเชื้อไวรัสเดงกีหรือเปล่า
อื
นะครับ
ม
เพราะว่าไข้เลือดออกถ้ารู้ปกติไข้เลือดออกมันหายเองได้นะครับแต่เราจะต้องพยายามดูว่าช่วงไข้สูงเนี่ยเราต้องพยายามอย่าให้ ขาดน้ำนะแล้วก็พยายาม
อืม
คือ อย่าให้มีเลือดออกในอวัยวะภายในครับ
ค่ะก็ตามชื่อเขาเลยเนาะคุณหมอไข้เลือดออกเพราะบางทีเด็กจะช็อกได้เพราะในช่วงวัยที่คุณหมอบอกว่า5ขวบขึ้นไปนี่ถือว่าในมุมหนึ่งก็ยังเป็นเด็กเล็กอยู่นะคะคุณหมอในการดูแลตัวเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับยังไม่ค่อยบอกเรายังไม่ค่อยบอกเราครับ
ยังไม่ค่อยบอกบางทีมีอาการตอนที่เขาหนักมากๆคุณหมอคะมาที่ผู้สูงอายุบ้างเวลาผู้สูงอายุมีไข้นี่แตกต่างจากช่วงวัยอื่นไหมคะ
อ่าใช่ครับ ผู้สูงอายุเนี่ยเวลามีไข้ส่วนใหญ่ไข้ก็จะมาด้วยอาจจะติดเชื้อเรื่องของทางเดินหายใจ
อื
นะครับเพราะว่าภูมิต้านทานไม่ได้เท่ากับคนวัยอื่น
ม ค่ะ
บางทีรับเชื้อเข้าไปปุ๊บมันก็ลงมาที่ปอด
อืม
หลอดลมอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีอาการปอดอักเสบติดเชื้อได้ง่าย
ค่ะ
พวกนี้ก็จะไข้สูงไอเหนื่อย นะครับหรือบางทีก็ทางเดินปัสสาวะ ก็เจอได้บ่อยด้วยครับเพราะว่า
ค่ะ อืม
บางทีปัสสาวะออกไม่หมด
ค่ะ
มันก็จะมีปัสสาวะเหลือค้างอยู่ในทางเดินปัสสาวะก็จะเกิดการติดเชื้อนะครับเกิดการติดเชื้อได้เพราะฉะนั้นบางทีก็จะมาด้วยไข้สูงหนาวสั่น
อืม
นะเบื่ออาหาร
อืม ค่ะ
แต่ที่คุณมี่ถามก็คือว่าความต่างก็คือผู้สูงอายุบางราย ไม่มีไข้ก็ได้
คือไม่มีไข้นี่ความหมายคือเวลาเราวัดไข้นี่ไม่เจอหรือว่ายังไงคะคุณหมอ
ไม่เจอแต่เขามาแต่เขาเพลีย
คือเขามีอาการอยู่แล้วแต่
เขาใช่ครับแต่วันวัดไม่เจอ
วัดไม่เจอตัวไม่ร้อนเหรอคะคุณหมอ
ใช่ครับตัวไม่ร้อน มีเป็นไปได้ด้วยนะครับเป็นไปได้เพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าบางทีเราจะดูแต่ไข้อย่างเดียวในผู้สูงอายุไม่ได้นะครับผู้สูงอายุต้องคอยสังเกตว่าเขาเคยกินข้าวได้ทำไมเขาวันนี้ไม่ยอมกิน
อย่างงั้นเหรอคะ อ๋อ อืม ค่ะ
ทำไมวันนี้ซึมลงไม่พูดไม่คุยเหมือนเดิม
อืม
ทำไมวันนี้ ไม่ยอมเดินอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะแสดงออกด้วยอย่างอื่นนะครับ
ค่ะ ชัดเจนใช่ไหมคะอ๋อ
งั้นยังไงก็ต้องพาไปเช็คเพราะว่าบางที อาการตอบสนองของร่างกายมันไม่เหมือนวัยอื่น
อืม
นะครับมันก็จะไม่แสดงออกของการไข้แต่มีการติดเชื้ออยู่ครับ
ค่ะ ค่ะหลายคนบอกว่าทุกวันนี้เป็นโรคอะไรหรือว่ามีอาการอะไรบางอย่างนี่คืออย่างที่คุณหมอบอกมันรอไม่ได้การที่เราตรวจสุขภาพประจำปีตรงนี้ช่วยได้ไหมคะ
ตรวจสุขภาพประจำปีมันอาจจะไม่ได้มาเช็คเรื่องของอาการติดเชื้อ
อื
มันจะไปเช็คเรื่องอื่นครับว่าซีดไม่ซีดเม็ดเลือดเป็นอย่างไรน้ำตาลไขมันตับไตเป็นอย่างไรมันเป็นการดูภาพรวม
ม ค่ะ อืม ภาพรวม
แต่มันจะไม่เห็นว่าโอเคช่วงนี้ติดเชื้อหรือเปล่า
อ
อย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้น
ืม
อาการติดเชื้อพวกนี้หรืออาการมีไข้พวกนี้มันมักจะ เป็นฉับพลัน
ค่ะคุณหมอฝากทิ้งท้ายตรงนี้การปฏิบัติตัวเมื่อเรามีไข้แล้วก็ไข้สูงคุณหมอแนะนำยังไงทิ้งท้าย
ครับถ้าเรามีไข้รู้สึกว่าตัวร้อนลองวัดไข้ดูก่อนนะครับถ้ามันมีไข้จริง ลองสังเกตว่าอาการอะไรมีอาการร่วมอะไรบ้าง นะเจ็บคอไอหรือปัสสาวะแสบขัดหรือท้องเสียหรือรู้สึกมีผื่นขึ้นตรงไหนอะไรเงี้ยมันก็จะพอบ่งบอกได้เราจะได้เอาเรื่องนี้อาการนี้ไปบอกให้คุณหมอคุณพยาบาลทราบ นะคุณหมอพยาบาลจะไม่รู้นะถ้าเกิดเราไม่บอกสำคัญคือการเล่าประวัตินะครับอันนี้สำคัญมากการดูแลปฐมพยาบาลเบื้องต้นการเช็ดตัวลดไข้ที่ถูกต้องก็มีประโยชน์นะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับถ้าไข้สูงเข้าวันที่2ไม่ดีขึ้นยังไงก็ควรจะไปพบเพื่อวินิจฉัยต่อไปนะครับ
ค่ะไปหาคุณหมอดีกว่านะคะจะได้อุ่นใจนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับยินดีครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะวันนี้มี่และคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
บุกตราคอนยากี้เส้นดีๆได้สุขภาพหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ
มิสทีนเลดี้แคร์ดูแลจุดซ่อนเร้นอย่างอ่อนโยนหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าเครื่องสำอางใกล้บ้านและช่องทางออนไลน์
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกโดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
นี่สินะเหตุผลของคนทำอาหาร
เพราะ สุขในทุกคำสุขที่ได้แบ่งปันอร่อยไปด้วยกัน
เพราะ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
QP.